สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ถ้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรามพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชา วิชิตคลัง ขีคีริเมขลาประทัง คาชาเหียมกระหมหัน แสงเสงสราวุธประดิษฐ์ กาลคินจะร้อนราน รุมพล พหล พายุหปัน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปรามพหล พยุหมา รมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาทิธรรม วิธิกุ น ชนะนมมโน ตาม ด้วยเดชะสัญจวัจนะ และนามามิองค์สัม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชชาเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลัน อริแมนมุนินทร